ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพาทุกคนไปที่ภูลมโลค่ะ ที่เขาถูกขนานนามว่าที่นี่นะคะ เป็น feel แบบว่าเหมือนญี่ปุ่นเลยทุกคน คือซากุระเมืองไทยนั่นเอง ซึ่งก็คือดอกพญาเสือโคร่งของบ้านเรานะคะ ที่มีความสวยงามมากๆ แล้วจะบอกว่าที่นี่นะคะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
อันนี้จะเหมาไปไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมาไปใช่ไหมหรือว่าเราจะแชร์กันเหลือเราสองคนลูกฉันกับลูกแล้วก็เนี่ย
ใช่ อ๋อ
จะแชร์กัน
อ๋อเหลือสองคน
คันละ1,500
1,500ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ต้องลงทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ
จ้าผู้หญิงสามชายสอง
ตอนนี้นะคะเราไปทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขั้นตอนหลักๆก็คือเมื่อมาถึงนะคะ ที่อบต.กกสะท้อนแห่งนี้นะทุกคนก็เข้าไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ วัดอุณหภูมิเนอะแล้วก็ลงทะเบียนแบบว่ารายละเอียดต่างๆนะ การฉีดวัคซีนการอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชำระเงินนะคะ จะมีค่าเข้าอุทยานนะคะ ผู้ใหญ่คนละ 40 บาทเนอะแล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษารู้สึกจะ 20 บาทนะคะ ค่ารถนำเที่ยวเนี่ยราคาคันละ 1,500 บาท สามารถแชร์ได้ 10 คน หรือว่าจะเหมาเลยก็ได้อย่างเรานะคะ ก็แชร์กับพี่ๆเขานะคะ อีก 3 ท่าน ไปทั้งหมด 5 ท่านนะคะ ราคา 1,500 บาทนะทุกคน นี่นะคะ เราไปรถคันนี้เบอร์ 30 นะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนนั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรเลยทุกคน เป็นทางแบบขึ้นเขานะทุกคน แล้วก็ฝุ่นเยอะมาก เตือนไว้เลยสำหรับใครที่แบบนั่งข้างหลังนะทุกคน เตรียมหมวกเตรียมอะไรมาเลย ฝุ่นเยอะจริงๆ แต่ตลอดสองข้างทางก็คือสวยงามนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะจะมีต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยทั้งหมดอ่ะ 2,000 ไร่เลยนะทุกคน คือใหญ่มากๆ และตอนนี้ก็คือจุดแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน น่ารักมากทุกคน อ้อนชอบสุดๆเลย คือสีจะแบบว่าเขาจะทิ้งใบนะคะ แล้วก็มีแต่ดอกเลยอะทุกคน ก็เลยทำให้ดูแบบว่าเป็นต้นแบบสีชมพูทั้งต้นเลยนะคะ ไปกันทุกคนตอนนี้กำลังแบบใกล้จะเที่ยงแล้วจะ 11 โมงแล้วนะ เดี๋ยวขอรีบไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ต้นนี้คือเริ่มมีใบแล้ว เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเริ่มร้อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะมีใบสีเขียวขึ้นนะคะ ถ้ายิ่งหนาวก็คือจะยิ่งสวย จุดที่2นะคะ จุดนี้จะเป็นแบบว่า feel หินมีหินสีดำๆแบบใหญ่ๆเลยทุกคน สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะขึ้นมาอีกไม่ไกลจากเมื่อกี้เลยทุกคน วิวดีมาก อากาศก็แบบเย็นสบายทั้งที่แดดแบบร้อนมากๆนะคะ จุดที่3แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้จะมองเห็น วิวที่เราไปถ่ายเมื่อกี้ด้านล่างด้วยนะคะ วิวกว้างมากทุกคน ตรงนี้เริ่มร้อนแล้วค่ะ กำลังจะเที่ยงแล้วนะ ถึงจุดสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน จุดที่4แล้วนะคะ จุดนี้ก็น่ารักเหมือนกันทุกคน จะบอกว่าท้องฟ้าดีมาก ถึงแม้แดดจะแรงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเที่ยงแล้วทุกคน สำหรับภูลมโลนะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงรอยต่อทั้งหมด3จังหวัดนะคะ ก็คือพิษณุโลก เพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็จังหวัดเลยนั่นเองนะคะ จริงๆเนี่ยสามารถขึ้นมาที่ภูลมโลได้ทั้ง2เส้นทางนะ ทั้งบ้านร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หรือว่าจะขึ้นมาที่ตำบลกกสะท้อนนะคะ จังหวัดเลยก็ได้นะคะ อย่างเรานะคะ เราเลือกมาทางนี้ เพราะว่า ก่อนหน้านี้อ้อนไปที่เชียงคานมาใช่ไหมทุกคน เราตีรถมาจากเชียงคานนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าทางเนี้ยน่าจะใกล้แล้วก็สะดวกมากกว่านะคะ ก็เลยเลือกมาทางนี้เนาะ ทริปนี้ก็แฮปปี้นะ ดีมากทุกคนชอบแนะนำเลย ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวนะคะ ต้องแวะมาเลยปีละครั้งนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เขาจะมีใบปกติเลย ช่วงที่แบบไม่ใช่ฤดูของการออกดอกนะคะ เมื่ออากาศหนาวมากๆอย่างเงี้ยทุกคนคือเขาบอกว่าต้นพญาเสือโคร่งนะคะ ก็จะแบบผลัดใบออก แล้วก็เหลือแต่ดอกแบบนี้ ซึ่งน่ารักมากๆ สวยมาก ได้รูปสวยเพียบเลยนะคะ